จันชายกินให้หมดเร็ว มา มากินให้หมด วันนี้ก็หน่องเลิกงานกลับมาถึงบ้านก็ต้องรีบดูน้องเขาก่อนเลย ก็จะมีไก่กระป๋องเนาะ เป็นอกไก่กระป๋อง เขากินเนี่ยแล้วมันจะแบบว่า เหมือนกับให้กล้ามเนื้อเนาะ ไก่อะ ก็ผสมนมเหมือนเดิม ใส่นมแพะเข้าไป นี่นะคะ แล้วก็สับให้ละเอียด จันชายกินให้หมดเลย นั่งพับเพียบตลอดเวลาค่ะ เรียบร้อยมากเลย จันชาย กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเช็ดหน้าเช็ดตากัน เร็ว จันชาย อืม ดูสิ ปากเปอะ <laughs> ก่อนจะกินไก่นี่หน่องก็ให้นมเขาล้วนๆเนาะ เขาก็จะกินแล้วก็น้ำ เขาจะชอบน้ำเย็นๆนะคะ จันชายกินให้หมดไป เร็ว อยากให้เขากลับมาเดินได้เหมือนเดิม เดินได้เหมือนเดิม หืม จันชาย จันชาย อืม ดูปากเปอะ ขี้ตาเขอะเลย เดี๋ยวต้องเช็ดหน้ากันละ เช็ดหน้าเช็ดตา เหมือนเขาเป็นแมวป่วยอะเนาะ เขาก็จะแบบขี้ตรงขี้ตาแฉะเลย ก็จะแบบว่าต้องเช็ดกันทุกวัน ทุกวัน ดูหน้าน้อง <laughs> ปากนี่ขาวๆนี่เปิดนมนะคะ เปิดนม กิน กินให้หมดเลยซันชายไป เดี๋ยวจะได้ไปยืดแข้งยืดขากันนะ กินให้หมดนะ ได้ยินไหมล่ะ ฮะ เงียบ ต้องคอยนวดเนาะ ต้องคอยนวด คอยยืดแข้งยืดขา เพราะว่าเขาไม่ได้ ไม่ได้รับน้ำหนัก น้องกำลังคิดว่าจะหาอะไรที่แบบมารับน้ำหนักขาน้อง แล้วก็แบบพยายามยกอะ เหมือนคนออกกำลังกายอะ ยกขึ้นยกลงอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาได้ ได้มีต้าน ต้านน้ำหนักกับตัวขาแข้งของเขาอะนะ จะได้แบบว่า โอ้ยร้องอะไรล่ะซันชาย ฮะ น้องก็มีความหวังทุกวันนะ ไม่เคยหยุดหวัง อืม ไม่ ไม่เคยเลิกหวัง ยังหวังว่าเขาต้องเดินได้ อืม อยากให้เขาเดินได้เหมือนเดิม แล้วก็แบบว่า อึฉี่ได้ ดูแลตัวเองได้เหมือนอย่างที่เคยเป็น แล้วก็จะได้แบบว่าเขาจะได้ไม่เครียดนะ ทุกวันนี้เราสังเกตว่าน้องเขาจะมีความเครียดบ้างในบางคืนเวลานอนเนี่ย เขาจะเลียตัวแบบเสียงดังอะ่ะ คือลิ้นเขาใช่ไหม สัมผัสกับตัวขนเนี่ย ลิ้นสักๆเขาอะ พอเลียแล้วมันจะดังแบบ มัน มันเหมือนมีความเครียดอะเนาะ จะไปไหนล่ะหึ กินให้หมดก่อน ซันชาย โอเค ไป ไป จะไปไหนก็ไป เดี๋ยวกลับมากินใหม่ อ่ะ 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 เอายังไงหึ เอายังไง เอาไงดี หึ สงสาร สงสาร สงสารจังเลย หืม เดินไม่ได้ตั้งสามเดือนแล้ว ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนถัด ถัดไปนะ ถัดก้นเดินน่ะ เหมือนกับว่าวีลแชร์ก็ไม่ยอมให้ใส่ ใส่แล้วก็ร้องครวญครางแบบ ร้องหนักมากนะคะ มัน โอ้ มันเป็นยังไง หึ วันนี้มันเป็นยังไง หืม อ่ะ เนี่ยเขาก็มีแบบ มีความรู้สึกแบบว่าขยับขยับไปละ อืม จะ จะไปแต่ตรงหน้าต่างนั่นแหละ ปกติเขาจะกระโดดขึ้นไปนอนตรงหน้าต่าง แล้วก็มองดูนั่นนี่ตามประสาแบบ นิสัยของแมวนะคะ ก็จะประมาณนั้น แต่พอเขาทำไม่ได้อย่างที่เคยอ่ะ เรารู้เลยว่าความ ความเครียดเขาเขามีนะ เลียเห็นไหม เลียตัวอีกละ เลียอีกละ อืม เลียบ่อยจังเลยซันชาย หืม เลียบ่อยจัง โอเค เดี๋ยวน้องมาอัปเดตใหม่ในคลิปหน้านะคะ โอ้ขามันเป็นยังไงเนี่ย ต้องลากไปอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ ไหนดูขาหน้าสิ ขาหน้าเป็นยังไง เนี่ย เวลาหน่องจับเนาะ เขาก็จะเหมือนมีกระชากออกบ้าง แบบอ่ะ ก็คือแบบว่าเขารู้สึกอะ เราบีบเท้าเขาอะนะ อ่ะ ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว